โอ้ บ่ออกครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ ประเดิมหลังแรกครับพี่น้อง ตาแดงๆ แนมไปมีปลาดึงเบ็ดยิบๆครับพี่น้อง แนมมาหลังนี้มีปลาถืกเบ็ดครับพี่น้อง ตายไป อุ้ย ปลาเสื่อมอีกแล้วครับผม
สงสัยปลาถืกเบ็ดแล้วงูมากินครับ ขย้อนแม่งคือดึงเข้าหาฝั่งวะ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาใส่เบ็ดครับ เบิ่งหมายครับ ครับ นี่ครับ อ่างเก็บน้ำครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้แมงเม่าครับ ใส่แมงเม่าคือเก่า เก็บใส่ตู้เย็นไว้ครับ ใส่ได้หลายเทื่ออยู่ครับ ยังเอามาบ่เบิดเลยครับนี่ เหลืออีกตั้งหลายครับ เดี๋ยวเราสิย้ายหมายไปเรื่อย มื้อนี้ลองมานี่มันก่อน เผื่อมันหมานครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ ปลาน้อยเร็วขนาดเลยครับ ที่แรกกันใส่ฝั่งนี่ครับ ใส่ไปได้หน่อยเดียว ปลาน้อยกินเหยื่อเบิดเลยครับ ก็เลยใส่ไปเคิ่งหนึ่ง ย้ายครับ ย้ายมาใส่ฝั่งนี่เคิ่งหนึ่งครับ นี่ ห้วยน้อย ห้วยน้อยนี่มันอยู่เป็นคลองครับ คลองรอบหนองใหญ่ครับ ก็เลยเอามาใส่นี่เคิ่งหนึ่ง ใส่ในคลองเคิ่งหนึ่ง แต่ว่าปลาน้อยก็หลายคือเก่าครับ ปลาน้อยตอดเบิดเลย เดี๋ยวผมสิถ่าจักบึดหนึ่งให้มันค่ำกว่านี้ครับ เดี๋ยวผมสิไต่ไฟแล้วก็เสียบเหยื่อใหม่ครับ รอบแรกนี่นะที่เป็นการเสียบเหยื่อครับ เปลี่ยนเหยื่อ <laughs> เพราะว่าปลาน้อยนะสิกินเบิดแล้วครับ รอบแรกนี่นะที่ประมาณ เฮามาลุ้นรอบดึกครับ
ค่ำแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาเสียบเหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อครับ แต่ที่ใส่ไว้หัวแลงหั่น โอ้ ปลาน้อยมากินครับ ปลาน้อยมาไล่กินเบิดเลย น่าสิบ่มีปลาถืกจักหลังครับ เบิ่งลักษณะแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อเบิ่งก่อนแล้วก็เฮามาลุ้นกัน รอบดึกครับ เปลี่ยนเหยื่อหลังสุดท้ายครับ โอ้ แมงกับเขาดัง แมงเม่าแช่ตู้เย็น <laughs> มาลุ้นกันครับ จะหมานปะ มารอบดึกครับพี่น้อง มายามเบิ่ง โอ้ ประเดิมหลังแรกครับพี่น้อง ตาแดงๆ ปลาตองครับพี่น้อง ประเดิมหลังแรกครับ ยามรองขึ้นครับ ปลาตองครับ ปับ นี่ครับผม รอบดึกครับ หลังจากที่เปลี่ยนเหยื่อ ใส่สวยครับนี่ ส่ำฝ่ามือพอดี แนมไปมีปลาดึงเบ็ดยิบๆครับพี่น้อง ปลายังวะ โอ้ ปลาเสื่อมเขาวะนี่ โอ้ ปลาเสื่อมใหญ่ครับพี่น้อง ปลาเนื้อดี โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ เสื่อมใหญ่ครับ เสื่อมใหญ่ ปับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ เกี่ยวกับปลาตองนะครับเด้อ นี่ เกือบซ้ำปลาตองครับ ปลาเสื่อมใหญ่ครับ ปลาเนื้อดีครับ ยามนี่น้องไง มันมา2ตัวครับ นี่ครับ เดี๋ยวมายามนี่หวยครับ มาใส่ไปในหวยเครื่องนึง หลังนี้บ่มีแล้วกินครับ ปับเสียบ ไม่เข้าหู หลังแรกในหวยยังบ่ปานใดครับ หลังนี้มีปลากินเบ็ดครับพี่น้อง อยู่ฝั่งคลองครับ ปลาเสื่อมครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ เสื่อมหน่อย โอ้ลมลม โอ้ย ปลาคลองนี้ ตัวน้อยครับ แล้วก็บ่ค่อยกินเบ็ดพร้อมปลา ยันใหญ่ไปใส่อัน ข้างในครับ ตัวปลาข้างในข้างนอกครับ อันนี้ในคลองนะครับ อันนี้ในหนองใหญ่ครับ ต่างกันครับ หลังนี้ก็มีปลากินเบ็ดครับพี่น้อง ตัวน่า ตึกกินตายแล้วมั้งครับ ตายแล้วครับ อีกแต้มหนึ่ง แต้มที่4ครับ ปลาเสื่อมครับ หลังสุดท้ายครับ โอ้ ในคลอง ปลาเสื่อมหน่อย2ตัว เดี๋ยวผมสิไปเศร้าเมื่อยจากบึด ไปนั่งเศร้าเมื่อยจากบึดแล้ว สิไม่ใหญ่ครับ ใหญ่ในคลอง ไปใส่ในห้วยครับ เอ้ย บ่แม่น ใหญ่ในคลองน้อยๆนี่ไปใส่ในอันหนองใหญ่ครับ ปลาอยู่ในหนองใหญ่ตัวใหญ่กว่าครับ ครับพี่น้อง ผลงาน4แต้มครับ ยามยามขึ้น ที่เรียกว่าสิใหญ่อัน จากห้วยอันมาใส่ในอันหนองใหญ่ เมื่อยครับ เดี๋ยวผมสิกลับบ้านแล้ว <laughs> มันลุ้นกันเดี๋ยวเดียวมื้อเช้าแล้วครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ หมานอยู่ครับ ได้ปลาเนื้อดีไปคิดกินอยู่ครับ ปลาตอง ตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาเสื่อม3ตัวครับ ถือว่าโอเคครับ หมานครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ พามากูเบ็ดครับ เมื่อคืนนี้ได้ปลา4ตัวครับ แต่ไข่แน่เป็นปลาเนื้อดี <laughs> ปลาเสื่อมครับ ที่แรกว่าในคลองนี้ว่าสิใหญ่เลยครับ ว่าสิใหญ่มาใส่ในอันหนองใหญ่เบิดเลย ก็เลยโอ้เมื่อยครับ <laughs> ขี้คร้าน ก็เลยเอ้าใส่ถิ่มไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นมั้งครับว่าสิหมานบ่ <laughs> ยังมื้อเช้า ใส่ไปใส่วะ หลังแรก โอ้ย ปลาบ่ค่อยกินเบ็ดมาไหนครับ ก็ย้อนแม่นว่ามีคนมาใส่เหรอแม่วะ <laughs> บ่ค่อย อันนี้ ส่วนมากก็มีแต่ปลาน้อยครับ ใส่ไว้ นี่ครับ อันนี้ก็บ่มีเหยื่อ ปลาก็บ่มีพร้อม <laughs> เหยื่อเบิด ปลาก็เบิดครับ โอ้
หลังนี้มีปลาครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ปลาที่มันกินเบ็ด ปลาขาว โอ้ยบ่แม่น ปลาซิวอ่าวครับพี่น้องโตไงปลาซิวเลยครับนี่ <laughs> สับ2นิ้วเลยครับ โอ้ปลาที่มันมากินเบ็ดนี่ครับปลาซิวอ่าวนี่แหละ เนี่ยมาหลังนี้มีปลาถึกเบ็ดครับพี่น้อง น่าจะเป็นปลาเสื่อมปลานางคือเก่าครับตกงามอีกแล้วครับ โอ้ยนี่ครับผม ปลาเสื่อมครับ ตัวงามอยู่นี่หางบัวใหญ่ทำมาขึ้นครับ นี่ครับ ใส่สวยอยู่ นี่ที่เนี่ยมานี่หนาที่มีปลาถึกเบ็ดครับ เห็นหัวโคโล ตายไปอุ้ยปลาเสื่อมอีกแล้วครับผม อุ้ยจะได้ตายพร้อม ตกงามเลยครับนี่ ใส่เดียวกันครับตัวเมื่อกี้เลยครับ นี่ครับ หลังสุดท้าย ของน้องไงนี่ครับ มียังครับหลังสุดท้าย เดี๋ยวเราไปกู้อยู่ในหวยต่อครับ เดี๋ยวเรามาเก็บเบ็ดในคลองครับบัดนี้ ในคลองจักสิมานบ่บุ <laughs> อึ๊บ หลังนี้เบ็ดหมูครับพี่น้องปลาจักสิอยู่บ่อยู่ เบิ่งครับสภาพเบ็ด มือดึงเข้ามาจั่งซี้วะ เนี่ยเบิ่งนี่บ่เห็นปลาครับ สงสัยสิบ่อยู่ โอ้บ่แม่นครับงูกินเบ็ด <laughs> สงสัยปลาถืกเบ็ดแล้วงูมากินครับขย้อนแม่นคือดึงเข้าหาฟังวะ ไม่บ่ได้เอามา ตายไปเลย นี่ครับ งูครับงูยังมาตกไง งูตะเตีย โอ้ยงูตะเตียครับพี่น้อง งูไง โอ้ยยังใส่ อันนี้ครับ มันคือบ่ดึงให้มันหลุด เองเดี๋ยววะมันที่ออกได้ กอมันกอมันถึกมันคักใช่ไหมครับ งูตาเตียตกไง เดี๋ยวผมสิปลดเอาสงสัยปลาถึกเบ็ดแล้วเพิ่นมากินปลาครับ ปกติเงี้ยมามันมากินดอก นี่ครับหัวงูครับ จังได๋ที่ปลดเบ็ดได้วะ <laughs> โอ้ยเสียดายเลยงานที่ปลามากินเบ็ดแล้วมันมากินปลาครับ ติดงูครับเดี๋ยวผมสิปลดออกได้ปะ
โอ้ บ่ออกครับพี่น้องเอ้ย เหนียว เดี๋ยวผมสิดึงให้มันขาดเลย หลังนี้มีปลาถืกเบ็ดครับ ปลาแขยงครับ ปลาสะแงง โอ้ย ตัวแรกเลยครับนี่ รอบเช้า ของข้างนอกครับ รอบนอกครับ <laughs> ปลาสะแงงครับ ตัวใหญ่เติบ ไข่เต็มท้องครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ อยู่ในคลองนี่ เบิดละ โอ้ ได้ปลาสะแงงตัวเดียวครับ อยู่ในคลอง แล้วก็งู <laughs> ถืกงูตัวหนึ่งครับ มาเบิ่งผลงานรอบเช้าครับ <laughs> เมื่อคืนได้สี่ตัวครับ รอบเช้านี่ก็ได้สี่ตัวคือกันครับ แต่ว่าใส่ปลานี่ โอ้ ต่างกันหลายครับ กับเมื่อคืนนี่ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ตื่มกันกับเมื่อคืนนี่ก็โอเคครับ เดี๋ยวจะขอตัวกลับบ้านแล้วครับ เอาปลานี่ไปเฮ็ดกินตื่มกันกับเมื่อคืนนี่ครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับ คันออกจากบ้านมา คันบ่นอนอยู่ซื่อ <laughs> โอ้ ถือว่าโอเคเลยครับ ปลาเชือมนี่ โอ้ เป็นปลาที่เนื้อดีครับ กินแซ่บครับ ราคาแพง มื้อนี้ก็สายแล้ว มักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำครับ จะไปใส่เบ็ดอยู่ไสอีกก็ติดตามมาครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ไป